ส่องสิบเอ็ดตัวจริงเชลซีในฤดูกาลหน้าหลังมีแววได้เฟลิเป้คูตินโญ่มาเสริมทัพร่วมกับอีกสี่นักเตะใหม่ เชลซีกลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ฟิลิเป้คูตินโญ่กองกลางทีมชาติบราซิลมาเสริมทัพสู้ศึกในฤดูกาลหน้าหลังมีข่าวว่าบาร์เซโลนาต้นสังกัดในลาลิกาสเปนเสนอขายนักเตะมาให้ บาร์ซ่าต้องการโละคูตินโญ่หลังจะทำผลงานไม่ดีตั้งแต่ซื้อมาจากลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด และในซีซั่นนี้โดนส่งไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกยืมใช้งานแต่เชื่อว่าเสือใต้ไม่ต้องการใช้เงื่อนไขซื้อขาด นอกจากคูตินโญ่แล้วเชลซียังสนใจดึงจาลูจิดอนนาลูม่าผู้รักษาประตูเอซิมิลานมาเฝ้าเสาแทนเกปาอาริซาบาลากาที่ผลงานย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ รวมทั้งมูซาเดมเบเล่กองหน้าจากโอลิมปิกลียงและเบนชินเวลแบ็กซ้ายจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วย ก่อนหน้านี้สิงห์บลูได้ฮาคิมซีเยกกองกลางชาวโมร็อกโกมาเป็นนักเตะใหม่ในซีซั่นหน้าแน่นอนแล้วหลังตกลงล่วงหน้าคว้าตัวมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมโดยจะมาร่วมงานกับแฟรงค์ลัมพาร์ดกุนซือหนุ่มที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ส่วนนักเตะที่เตรียมอำลาเชลซีหลังจบฤดูกาลนี้ก็น่าจะเป็นพวกที่กำลังจะหมดสัญญาอย่างวิลเลียน โอลิวิเยชิดูและเปโดโรดริเกส คาดการสิบเอ็ดนักเตะตัวจริงเชลซีในฤดูกาลหน้าในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจานลุจิ ดอนนาลูม่า กองหลังลุยส์เจมส์ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ เคิร์ตซูมา เบนชินเวล กองกลาง เอ็นโกโลกองเต้ จอร์จินโย ฮาคิมซีเยก ฟิลิเป้คูตินโย คัลลัมฮัสสันโอดอย กองหน้า มุสซาเดมเบเล่ เจมี่ เรนแนปอดีตกองกลางชาวอังกฤษเผยว่าเขาไม่เห็นด้วยหากเชลซีต้องทุ่มเงินซื้อตัวฟิลิเป้คูตินโญ่กองกลางจากบาเยิร์นมิวนิกมาเสริมทัพเพราะในตำแหน่งนี้มีดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างเมสันเมาส์อยู่แล้ว เสือใต้ส่อแววว่าจะไม่ซื้อขาดดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปี และจะส่งตัวคืนกับบาร์เซโลนาทำให้เจ้าตัวตกเป็นข่าวว่าอาจกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง โดยนอกจากเชลซีแล้วยังมีข่าวกับแมนยูไนเต็ดท็อตแนมฮอสเปอร์และอดีตสโมสรอย่างลิเวอร์พูลอีกด้วย มันเป็นเงินจำนวนมหาศาล คูตินโญ่เป็นนักเตะพรสวรรค์แต่เขายิงประตูได้ไม่มากพอรวมถึงคุณมีเมสันเมาส์อยู่แล้ว แฟรงค์ลัมพาร์ดเชื่อมั่นในนักเตะอายุน้อยนั่นจึงทำให้เราได้เห็นนักเตะอย่างคริสเตียนพูลิซิชและเมาส์ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ นั่นคือแนวทางที่เชลซีใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว ดังนั้นผมไม่เห็นว่าสโมสรควรจ่ายเงิน เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์เพื่อนักเตะสักคนเดียว แน่นอนคูตี้มีพรสวรรค์แต่คุณจะขวางนักเตะอย่างเมาส์ที่กำลังได้รับโอกาสทำไมในเมื่อเขากลายเป็นนักเตะระดับท็อปได้ จอห์นเทอร์รี่อดีตกองหลังเชลซีเผยว่าโชเซ่มูรินโญ่เคยสั่งให้ไปโน้มน้าวสตีเฟนเจอราร์ดตำนานของลิเวอร์พูลให้มาเล่นกับทัพสิงห์บลู สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าจอห์นเทอร์รี่ตำนานแนวรับทีมชาติอังกฤษและเชลซีเปิดใจว่าครั้งหนึ่งโชเซ่มูรินโญ่เคยออกคำสั่งให้เขาไปชักจูงสตีเฟนเจอราร์ดไอคอนแห่งลิเวอร์พูลมาเล่นด้วยกันที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ อดีตห้องเครื่องทีมชาติอังกฤษ ใกล้เคียงกับการย้ายไปซบเชลซีแบบสุดๆในซัมเมอร์ปี สองพันห้า หลังจากที่เขาพาทีมลิเวอร์พูลผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่ ห้า แต่เจ้าตัวก็เลือกที่จะรับใช้หงแดงต่อไปก่อนโบกมืออำลาทีมในอีก สิบ ปีต่อมาเพื่อย้ายซบ แอล เอ Galaxy และประกาศแขวนสตั๊ดในดินแดนลูกแซม ในตอนนั้นเขาคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกเขาเป็นทุกอย่างให้กับลิเวอร์พูล มูรินโญ่ต้องการตัวเขามาร่วมทีมและก็ได้บอกให้เราไปคุยกับเจอราร์ดแบบเงียบๆพวกเราทำตามแล้วแต่เขายืนยันว่าจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อแม้สุดท้ายแล้วเหมือนเขาจะเปลี่ยนใจก็ตาม